สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับ
คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องกุหลาบเกราะเพชรในตอนอวสานนะครับวันนี้นะฮะจะมาวิเคราะห์ตัวอย่างนะครับผมหลายๆคนเนี่ยอาจจะได้ดูตัวอย่างกันไปแล้วนะครับเป็นตัวอย่างในตอนอวสานของเรื่องกุหลาบเกราะเพชรที่จะอวสานกันนะก็จะเห็นว่าตัวอย่างเนี่ยเขาได้บอกอะไรเรามามากมายเลยนะครับแต่ว่าในตัวอย่างเนี่ยเขาสลับสับเปลี่ยนเนื้อหานะครับผมคือแบบว่าเอาตอนเด็ดๆเนี่ยมาให้ดูสลับกันไปสลับกันมาเดี๋ยวผมจะมาเรียบเรียงเหตุการณ์นะครับผมในตัวอย่างเนี่ยว่าเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นไปยังไงนะครับคลิปนี้เป็นการสปอยแหลกนะครับผมใครไม่ชอบการสปอยเนี่ยก็สามารถกดข้ามคลิปไปได้นะครับผมเดี๋ยวจะมีคนมาเม้นอีกว่ามาดูละครไม่ได้จะมาฟังคนพูดนะครับผมมีนะครับผมมีคนพิมพ์แบบนั้นแน่นอนนะฮะโอเคเราให้ทางเลือกคุณออกไปแล้วแต่ถ้าคุณไม่ออกไปเราไปฟังมาพร้อมกันนะครับเดี๋ยวขอไปย้อนพูดถึงใน EP ที่แล้วกันดีกว่านะครับผม EP ที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นตอนที่นัทวรานะครับผมหรือว่ากัญญาวีเนี่ยจะเข้าไปช่วยน้องสาวของตัวเองนั่นคือนิรมนนั่นเองนะครับและทั้งคู่เนี่ยก็ถูกจับมารวมกันไว้นะครับในตอนนี้เนี่ยเตชิตเนี่ยก็รู้แล้วนะครับผมว่าพี่พัฒน์เนี่ยคือพ่อของเตชิตนะครับตอนนี้เขาก็ยังแบบว่าเหมือนยังรับเหตุการณ์ไม่ได้นะครับเขาก็ยังโกรธนางเอกอยู่เขายังโกรธกัญญาวีอยู่เพราะว่ากัญญาวีเนี่ยเขายังเข้าใจผิดว่ากัญญาวีเนี่ยเป็นคนที่พยายามจะฆ่าเขาแล้วก็ฆ่าพ่อของเขานะครับและเขาก็ยิ่งโกรธกัญญาวีเพราะกัญญาวีเนี่ยรู้เรื่องที่พี่พัฒน์เนี่ยเป็นพ่อของเตชิตแต่เขาไม่บอกเตชิตนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นตอนที่เตชิตเนี่ยกำลังต้องทบทวนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเองนะครับแต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยเตชิตก็จะเข้าใจทุกอย่างเองนะครับด้วยความรักที่เขามีให้กับกัญญาวีนะแล้วกัญญาวีเนี่ยก็ยังรักเขาอยู่นะครับเตชิตเนี่ยไปหาเชยธรนะครับผมและเชยธรเนี่ยก็เปิดคลิปนะครับที่กัญญาวีเนี่ยพยายามช่วยเตชิตเนี่ยตอนที่จมน้ำนะครับพยายามแบบว่าช่วยปั๊มหัวใจแล้วก็ผายปอดนะเพื่อให้เตชิตเนี่ยฟื้นขึ้นมานะครับแสดงให้เห็นถึงว่ากัญญาวีเนี่ยมีความรู้สึกนึกคิดนะครับผมที่ยังรักเตชิตอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยความเป็นชีวกลนะครับผมในตัวกัญญาวีกับความเป็นมนุษย์เนี่ยมันกำลังตีกันนะครับเนื่องจากกัญญาวีเนี่ยกำลังมีความรู้สึกนะครับความรู้สึกของกัญญาวีเนี่ยมันกลับคืนมาเหมือนแบบว่าความเป็นคนเนี่ยมันกลับคืนมานะครับซึ่งมันทำให้ไปตีกับชิปที่อยู่ในสมองของตัวเองนะครับแล้วตอนนี้นะครับผมนำบุญเนี่ยเขาได้คุยกับวรมันนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีความรู้สึกเนี่ยก็จะทำให้ตายนะครับผมไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตต่อไปได้นะครับเพราะว่าชีวกลอยู่ด้วยชิปในสมองนะครับถ้าเอาชิปออกชีวกลก็ไม่สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้นะครับแล้วก็กัญญาวีเนี่ยเขาตอนนี้เนี่ยร่างกายเขาแทบจะรับไม่ไหวแล้วนะครับผมทำให้แบบว่ามีเลือดออกมาทำให้อ่อนแรงนะครับแต่ว่าแล้วเนี่ยกัญญาวีนะครับผมก็สู้จนตัวเองหนีออกมาจากคุกที่ขังเอาไว้ได้นะครับผมพร้อมกับพานิรมนน้องสาวของตัวเองเนี่ยออกมาได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปพูดถึงตัวอย่างกันแล้วกันนะครับผมที่เราจะได้ดูกันนะตัวอย่างเนี่ย หลังจากที่กัญญาวีนะครับออกมาจากคุกได้นะครับผมคือเป็นคุกที่ถูกจับตัวเอาไว้นะครับจะเห็นว่าร่างกายของเขาเนี่ยก็ยังอ่อนแออยู่นะตอนนี้เนี่ยนะครับเหมือนเขาออกมานะครับผมแล้วเขาได้พบกับเตชิตนะครับแล้วเตชิตเนี่ยก็มาพบเหมือนตอนที่กัญญาวีเนี่ยเหมือนกำลังที่แบบว่าล้มอยู่นะครับแล้วก็นั่งคือเหมือนแบบนั่งพักด้วยร่างกายที่ตัวเองแบบไม่ไหวแล้วนะครับแล้วเตชิตเนี่ยก็เข้ามากอดกัญญาวีแล้วก็บอกว่าเราจะไม่แยกจากกันอีกแล้วนะครับแต่ว่าในขณะที่ทั้งคู่เนี่ยกำลังกอดกันอยู่นะครับนิรมนเนี่ยก็สะกิดกัญญาวีนะครับแล้วก็บอกว่าพี่กันเพราะว่าลูกน้องของพี่พัฒน์นะครับผมแทนเนี่ยเขาเดินเข้ามานะครับฉากนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะปะทะกันหรือเปล่านะครับและในขณะตอนนี้นะครับผมก็ทีมกุหลาบเกาะเพชรนะครับผมทีมกุหลาบเกาะเพชรนะครับนำบุญนะครับชัยธรวรมันนะครับแล้วก็ณัฐมนนะครับทุกคนเนี่ยกำลังรวมตัวกันนะครับเพื่อที่จะมาช่วยกัญญาวีแล้วก็เตชิตนะครับแล้วก็นิรมนเนี่ยแล้วก็มีจุดประสงค์อีกจุดประสงค์หนึ่งคือมาทลายองค์กรนะครับทั้งหมดเนี่ยเขาก็บุกมานะครับผมบุกมาที่ที่เขาจับตัวกัญญาวีเอาไว้นะแล้วก็จะเห็นว่าชัยธรเนี่ยใช้ RPG ยิงถล่มเลยนะครับแล้วก็ตัดมาที่ฉากที่ฉัตรรัศมีเนี่ยกำลังคุยกับพิพัฒน์นะครับแล้วก็ถามว่านักฆ่าทั้งหมดมีกี่คนพิพัฒน์ก็ตอบว่าทั้งหมดตอนนี้ของเรามี5คนนะครับซึ่งทั้ง5คนก็น่าจะแยกออกไปนะครับผมเพื่อที่จะสู้กับใครต่อใครที่เข้ามานะ
เรามีนักฆ่าอยู่ทั้งหมดกี่ตัว
ล็อตแรกเนี่ยมี5ตัว
จากการรวบรวมเหตุการณ์แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเรียงตามความน่าจะเป็นนะเพราะว่าในตัวอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกมาแบบนั้นนะครับผมสังเกตจากชุดแล้วก็การรวมตัวของนักแสดงในแต่ละคนแล้วกันนะครับหลังจากที่ทุกคนเนี่ยบุกเข้ามาได้นะครับผมถึงจุดหมายที่เขาต้องการที่จะมาชิงตัวกัญญาวีออกไปนะครับทุกคนเนี่ยกำลังรวมตัวกันอยู่นะครับผมมีวรมันนะครับมีณัฐมนนะครับผมแล้วก็มีแก๊งกุหลาบเกาะเพชรเนี่ยที่นั่งอยู่แล้วก็หลบอยู่นะครับแต่ว่าฉัตรรัศมีนะครับผมเขาเอารีโมทนะครับที่สามารถกดบังคับชิปในหัวของวรมันเนี่ยให้ปวดหัวจนตายได้นะครับผมฉัตรรัศมีเขาก็เข้ามาแล้วบอกว่าวรมันแกตายนะครับตอนนี้เนี่ยก็ทำให้ณัฐมนนะครับผมดึงวรมันเข้ามากอดเอาไว้นะครับเหมือนเพื่อปกป้องวรมันนะครับหลังจากนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยอาจจะต้องปะทะกันแล้วก็ทุกคนเนี่ยแยกออกไปในแต่ละจุดนะครับแก๊งกุหลาบเกาะเพชรที่เหลืออีก2คนเนี่ยเขาก็ไม่ได้เจอกับกัญญาวีนะครับแล้วก็เอาชุดนะครับผมมาให้กัญญาวีนะซึ่งกัญญาวีตอนแรกเนี่ยเขายังใส่ชุดธรรมดาอยู่ก็เอาชุดกุหลาบเกาะเพชรนะครับมาให้กัญญาวีตอนนี้เนี่ยกัญญาวีเนี่ยก็เปลี่ยนชุดนะครับผมพร้อมที่จะสู้แล้วนะครับวรมันเนี่ยก็แยกตัวออกไปนะครับผมแล้วก็ได้เจอกับแทนนะครับแล้วก็สู้กันแล้วก็เหมือนว่าวรมันเนี่ยจะสู้แทนไม่ได้นะครับผมตอนนี้เนี่ยวรมันเนี่ยอาจจะเสียท่าให้กับแทนนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าวรมันเนี่ยจะตายหรือเปล่านะแต่ก็มีความน่าจะเป็นนะครับผมว่าวรมันเนี่ยน่าจะตายนะเพราะว่าคือมันต้องมีสักคนที่สูญเสียถูกไหมใน ละครเนี่ยมันต้องมีใครสักคนหนึ่งที่ต้องตายไม่ใช่ว่าฝ่ายพระเอกเนี่ยจะแบบรอดทุกคนนะอาจจะมีใครที่สูญเสียแต่ว่าคงไม่ใช่นางเอกครับนางเอกเนี่ยอาจจะทำอะไรก็ได้ชิปของตัวเองเนี่ยอาจจะไม่เป็นอะไรนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อไปนะครับหลังจากที่วรมันเนี่ยอาจจะเสียท่าให้กับแทนนะครับผมมันจะเป็นฉากที่แทนเนี่ยได้สู้กับชยธรนะครับผมแล้วก็เตชิตสังเกตจากที่นอนอยู่ที่พื้นนะครับแทนเนี่ยเหมือนจะซัดทั้งเตชิตนะครับผมแล้วก็ชยธรเนี่ยแบบว่าสู้ไม่ได้เลยนะครับผมล้มลงอยู่กับพื้นทั้งคู่เลยนะครับแล้วกัญญาวีเนี่ยก็กระโดดลอยตัวมานะครับผมเพื่อสู้กับแทนนะครับตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นตอนที่กัญญาวีนะครับผมจัดการโค่นล้มแทนเนี่ยได้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าฉากต่อไปเนี่ยจะเป็นฉากที่เตชิตนะครับผมอยู่กับกัญญาวีนะซึ่งสังเกตจากเสื้อของเตชิตนะครับผมเสื้อของเตชิตเนี่ยเปื้อนนะครับผมน่าจะหลังจากที่ตัวเองเนี่ยสู้กับแทนแล้วคือแบบล้มกับพื้นอ่ะแล้วก็เสื้อเปื้อนนะครับผมเพราะว่าฉากที่เตชิตเนี่ยคุยกับกัญญาวีตอนแรกเนี่ยเสื้อเขายังไม่เปื้อนนะตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นฉากต่อจากนั้นนะครับแล้วฉัตรรัศมีนะครับผมก็เข้ามานะครับพร้อมกับถือไดมอนด์บีมอยู่ในมือนะครับด้วยความที่ฉัตรรัศมีนะครับผมเขารักเตชิตนะเขารู้อยู่แล้วว่าเตชิตเนี่ยไม่ใช่พี่ชายของเขานะครับเขารักเตชิตมาตั้งนานแล้วนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยเตชิตเนี่ยก็กำลังจะกลับไปหากัญญาวีนะครับด้วยความที่เขาแค้นกัญญาวีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับแล้วก็ต้องการที่จะเอาเตชิตเนี่ยมาครอบครองเขาจะทำทุกอย่างนะครับผมเพื่อที่จะจัดการกับกัญญาวีให้ได้นะครับเอาไดมอนด์บีมเนี่ยกำลังจะฉีดเข้าใส่ตัวเองนะครับเหมือนเพื่อที่จะจัดการกับกัญญาวีนะเตชิตเนี่ยเขาบอกว่าอย่านะฉัตรในขณะที่ฉัตรรัศมีเนี่ยกำลังจะเอาเข็มฉีดยาฉีดให้กับตัวเองกัญญาวีนะครับก็วิ่งดันฉัตรรัศมีนะครับผมเข้ากล่องแล้วก็ถล่มล้มไปกันทั้งคู่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นฉากที่เดาได้เลยน่าจะเป็นฉากที่ต้องมีใครคนใดคนหนึ่งนะครับถูกฉีดยาไดมอนด์บีมเข้าไปนะครับซึ่งความน่าจะเป็นก็มีแค่2ทางนะครับ1ฉัตรรัศมีถูกฉีดจนตัวเองเนี่ยกลายเป็นแบบบ้าคลั่งนะครับผมหน้าแดงแล้วก็มาสู้กับกัญญาวีเนี่ยจนตัวเองเนี่ยอาจจะถูกกัญญาวีฆ่าตายนะครับหรือไม่กัญญาวีเนี่ยถูกฉีดไดมอนด์บีมเข้าไปเองนะครับและทำให้ไดมอนด์บีมนะครับผมอาจจะทำให้ร่างกายของเธอเนี่ยกลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อาจจะฟลุกนะครับผมทำให้เธอเนี่ยไม่ตายแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้นะอันนี้คือความที่น่าจะเป็นนะครับแต่ว่าทางแรกเนี่ยฉัตรรัศมีเนี่ยน่าจะถูกฉีดมากกว่านะอันนี้คือที่ผมคิดนะครับหรือหลายคนเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันดูนะอันนี้จะเป็นเรียบเรียงจากเหตุการณ์แรกจนถึงเหตุการณ์สุดท้ายนะครับผมที่ถึงความน่าจะเป็นนะถ้าใครได้ดูตัวอย่างเนี่ยก็จะรู้ว่ามันสลับสับเปลี่ยนกันไปมั่วตัวกันไปหมดนะครับผมฉากนู้นฉากนี้เนี่ยสลับกันไปนะครับแต่ที่ผมเรียงมาเนี่ยก็จากลำดับเหตุการณ์แล้วก็จากชุดแล้วก็จากความน่าจะเป็นนะ เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าตัวของกัญญาวีเนี่ยเขาจะรอดจากการที่ชีวกลกับจิตใจมนุษย์เนี่ยตีกันในร่างกายเขาได้อย่างไรนะครับจะมีอะไรที่มาทำให้ร่างกายของเขาเปลี่ยนแปลงหรือว่าเป็นความรักที่เขามีให้ต่อเตชิตเนี่ยมันช่วยรักษาจิตใจของเขานะครับเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับผมในกุหลาบเกาะเพชรตอนอวสานนะครับผมโอเคฮะขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมถ้าตรงไหนเนี่ยผิดพลาดประการใดเนี่ยผมขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กันนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปใครที่คิดถึงเสียงผมนะครับไม่ได้พูดกันมาหลายคลิปเลยช่วงนี้เนี่ยคือผม มีงานประจำทำนะครับ ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับผมมาทำคลิปเลยนะครับ เพราะว่าแบบทำงานมาก็เหนื่อยแล้วนะฮะแล้วก็ไม่มีเวลามาคิดว่าจะทำคลิปอะไรต่อไปนะครับ หลังๆเนี่ยคนดูก็เริ่มน้อยลงด้วยก็เลยแบบว่าอ่ะมีเวลาก็เรามาพูดคุยกันละกันนะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยคือเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยก็เลยแบบว่ามีเวลาทำคลิปอยู่ตลอดนะครับโอเคขอบคุณทุกคนมากด้วยกันนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป